ก็เรายังไม่จบงานนะครับตอนนี้เรามาล้างรถก่อนครับนี่ก็ ทีมงานเราก็ใช้วิธี แซะขุดย่อโอ้ยเก็บขาครับ
แค่สุดแรงเกิดครับ
ครับช่างรุนก็ทำการ เหมือนแค่ขี้ฟันครับ <laughs> นี่ ถอดเสื้อเลยครับตอนนี้ เต็มที่ครับเต็มที่กับงาน นี่ทางนี้ก็ใช้น้ำฉีดครับนะครับช่างพีท นี่ครับเราจะล้าง ยังไม่จบงานนะครับแต่ฝนเป็นตกครับเราพักก่อนครับ เดี๋ยวมีต่อครับผม
มาถ่ายมันอยู่ไหนกูเห็นกู
นี่ครับ
มาถ่ายอะไรกันงั้น
นี้ก็จะทำช่องตัวเองนะครับผม ช่างรุ่น พาวเวอร์นะครับ พีเวอร์เออพึ่งพีเวอร์ครับเนี่ย นี่ก็ใช้เสียมครับเซาะ ขี้ดินออกนะครับ วานเจอดินเหนียวครับ นี่ครับงานหนักครับงานหนัก ครับช้าแต่แรงครับผม เอ เค ศูนย์สี่ของเรา
ลงไปแล้วปูกับปูเลยนี่
บรรยากาศเนาะ
ดูดู บอมึงดูเทลงไปเป็นต้นเป็นต้นเลย
บรรยากาศรอบบ้านครับ ครับผม
ดูดูดู
ฟ้าครึ้มครับฝนตก นี่ครับทีมงานเราก็ ฝนตกก็จอดกันครับล้างรถก่อน ใครมีสิบล้อหัวยาวบริจาคก็โทรมาให้หน่อยนะครับ
ที่จะโกเบรุต
เออ
น้ำมันแรงดันเกินมาได้
นะ ช่างพีทครับทำกาบหลุดครับผม <laughs> ลอกหนังเลยครับ อ่านี่ครับผม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับอีกหนึ่งล้อครับเสร็จไปหนึ่งล้อแล้ว ถ่ายให้เพื่อนได้ดูกันเพื่อนๆครับ
พิจารณาอะไรเหลือติดมันใหญ่
อ่า ทางคุณโนเหลืออะไรเงี้ย <laughs> กาบหลุดครับผม
เก่าแต่แข็งครับ
เก่าตะเกียวยิ่งแก่ยิ่งแข็งยิ่งแก่ยิ่งมันเลย เนี่ย
เหมือนใครครับเหมือนทางรุนไหม
เอ้ นี่เว้ยดีโชว์กล้ามครับดีเด้ครับอย่าไม่ใช่คีโม่ครับอีหลีอีลอ นี่ครับ งอกจากหัวนะครับแต่แข็งแรง
โอ้แต่หัว เขายอม
เท้าตะเขียวอ่ะทุน
เขายอม
เอวยังดีครับ ดูเขียวดูเขียว เขียวหายครับแต่เอวยังดีครับเดี๋ยวจากรุนแน่นอนเลยครับผม
เขายอมผมเป็นสไตล์วัยรุ่นครับผม
ครับเดี๋ยวถ้ามีช่องเลยจะฝากติดตามนะครับสำหรับเพื่อนๆช่องเกษตร อีสานเนาะ ช่างซ่อมนะครับก็อย่าลืม ดูช่างรุ่นนะครับ วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮานะครับ
เรามีงาน มีงานถ่ายคลิปนะครับมาช่วยกันแคะ
ครับครับผม
สบายไปอีกหนึ่งครับ
มีเฮ้ยยังยัง
หมดกัด
อ่ะมดกัดครับมดกัดนี่ มดกัดก็มีหลุนครับ
ว่าเอียนออก
<laughs> พี่เห็นออกอีกกำคอเลยเนี่ยไม่รอดหรอกพี่ว่า เอ่อตอนนี้ขอถ่ายคลิปแป๊บนึงครับผมฝนลินลินครับฝนมันลิน นี่เรือล้างเสร็จไปคันนึงแล้วครับผมก็ ช่างรุนครับเป็นฝีมือช่างรุนครับนี่เทดินให้หมดเอามากองที่บ้านครับเป็นเป็นเทคนิคครับผมเอาดินมาไว้บ้านด้วยครับ ได้วันละกองสักสิบรถก็เต็มบ้านพอดีครับผมเตรียมพื้นที่ นี่ก็ใช้แรงดันน้ำแรงดันสูงครับฉีดเข้าไป ก็คลิป เอ่อ สบายๆให้เพื่อนได้ดูกัน ครับนี่ บรรยากาศรอบบ้านครับมีวัวควายนะครับมากินหญ้าริม ก็ก็แก๊กแก๊ก มีความสุขครับสำหรับบ้านเรา ใคร
รู้อาบน้ำยัง
อยากมาอยู่ต่างจังหวัดก็เตรียมตัวดีๆครับทำมากินก็ พอได้อยู่ได้กินครับนะ
เฮ้ย อะไรโผล่มาวะ
เดี๋ยวเรา มีโอกาสจะไปถ่ายเกษตรอินทรีย์ให้เพื่อนได้ดูครับสวนเกษตรอินทรีย์ครับทุกอย่างเป็นอินทรีย์หมดเลยครับ ครับวิธีเทคนิคการทำพริกปลูกผักนะครับ นี่ ผม บรรยากาศดีมากครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวายครับ วุ่นแต่อัวครับเข้าสวน นี่ครับ ผมก็ช่างพีทก็อย่าลืมกดติดตาม TikTok ช่างพีทด้วยนะครับ TikTok ชื่ออะไรช่างพีท
ไม่มีหรอก
ช่างพีทว่าไม่รู้ครับ <laughs> ช่างรุ่น
ครับ
ฝาก TikTok นำบ่
TikTok ผมก็แค่มีเธอดูแลแค่นี้ก็พอครับ
นี่
เนี่ย
ชื่อ TikTok อ่ะ
ชื่อ TikTok ไงเนี่ย
เออ
แค่ไม่เคยดูแล
แค่มีเธอดูแลแค่นี้ก็พอ
โอ โอเค
มีเธอดูแลแค่นี้ก็พอ
ยาวใช่เหรอที่นี่
เขาคุณหาจะตายห่วย
คนหาให้เจอนะครับรู้สึกกันจะยาวแค่มีเธอดูแลแค่นี้ก็พอนะครับนี่
แม่นแล้วมีเธอดูแลแค่นี้ก็พอ
นี่แค่นี้ก็พอเนาะ
ครับ
นี่อ่า
มีเธอ
TikTok ด้วยขนาดไม่ใช่คำคม
TikTok ครับ TikTok
TikTok ครับ TikTok
แฝงไว้เออ ไม่อะไรทำขา ได้เลือดเลย ว่าเราตัวยือซื่อ ยือซื่อก็ได้เลือด วิธีการล้างแมคโครนะครับอันอันนี้ ก็หลายๆคนก็ล้าง แต่ละคนก็แตกต่างครับแต่ผมใช้น้ำฉีดแล้วก็จอบแซะครับ บางคนอาจจะหาวิธีดีๆกว่านี้นะครับ ขับวิ่งลงน้ำครับ นี่ครับผม
ขี้ตมเยอะครับขี้ตมเยอะ
ไม่เจ็บเลยวะคือเลือดเลยเหรอ หนังออกเลยวะ เอาไปเผาไฟซะบ่วะ ขนาดค้างเก่งอยู่นี่มันก็สอดออกไปได้ไงล่ะ แสบเลย โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนได้ดูกันอีกนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามา ถ่ายอะไรดีๆให้เพื่อนๆมีประโยชน์นะครับ
มาทางนี้หน่อยหลาเอ้ยอยู่ตรงไหน
ดูกันเพลินๆ
อู้อะไรนี่
อีกรอบนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ย
บ๊ายบายครับ
นะครับ
บายครับ
ทางนู้นครับผม ยิ้มหวานด้วยครับนี่ยังสดนะครับยังสดนะครับทั้งสดแต่ไม่สดนะครับเด
เขาเรียก เขาเรียกยิ้มกระชากใจ
นี่ ยิ้มกระชากใจครับผมอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ